ตอนที่ 59 ดูแล เมื่อมองเห็นท่าทีที่สำนึกผิดของเย่เหวยสีหน้าของหลินจือเหยียนจึงดูซับซ้อนถอนหายใจยาวๆเรื่องนี้จะโทษเย่เหวยได้อย่างนั้นหรือเย่เหวยประสงค์ดีอีกทั้งยังช่วยชีวิตนางไม่อย่างนั้นในตอนที่นางฝึกฝนได้รับบาดเจ็บภายในอย่างสาหัส หากไม่มีผู้ใดดูแลเกรงว่านางจะกลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ แต่นางก็ถูกเย่เหวยเห็นเรือนร่างของนางเรื่องนี้ในใจของสตรีที่ยังอ่อนไหวก็เป็นเหมือนระลอกคลื่นมันยากที่จะสงบ
เย่เหวย
หลินจือเหยียนเงยหน้าขึ้นมองเย่เหวยแก้มแดงระเรื่อพูดเบาๆว่า
เรื่องนี้เจ้าห้ามบอกผู้ใดจะได้ไหม
ได้ ข้าจะไม่พูด
เย่เหวยพยักหน้าหนักๆมองหน้าหลินจือเหยียนที่เตรียมจะปกปิดเรื่องนี้ไม่รู้ว่าทำไมในใจของเย่เหวยจึงหม่นหมองเล็กน้อย
หากมีผู้ใดรู้เรื่องนี้ เจ้าอาจเจอกับหายนะจนต้องตายได้นะรู้ไหม
หลินจือเหยียนพูดย้ำกับเย่เหวยอีกครั้ง ในใจเย่เหวยตื่นตระหนกหลินจือเหยียนพูดถึงเพียงนี้นางต้องมีเหตุผลและเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย เรื่องสำคัญอย่างนี้เย่เหวยจะบอกผู้อื่นได้อย่างไรกัน สายตาของหลินจือเหยียนจับจ้องที่ใบหน้าของเย่เหวยถึงแม้เย่เหวยจะยังเยาว์วัยนักแต่รูปร่างคมคายใบหน้าชัดเจนถือว่าหล่อเหลาไม่น้อย
นี่ข้ากำลังคิดอะไรอยู่กันเนี่ย
หลินจือเหยียนนึกถึงสิ่งที่ตัวเองคิดแก้มร้อนชานางอยากจะลุกขึ้นนั่งแต่จุดชีพจรที่จุดตันเถียนและแขนขายังไม่ได้ฟื้นฟูร่างกายของนางจึงไร้ซึ่งเรี่ยวแรง
เย่เหวย เจ้าทำอาหารเป็นหรือเปล่า เจ้าช่วยทำอาหารง่ายๆให้ข้าหน่อยได้ไหม
หลินจือเหยียนแม้แต่แรงจะลุกก็ยังไม่มี ทำได้เพียงขอร้องเย่เหวย
ข้าทำเป็น ข้าจะรีบไปทำให้เดี๋ยวนี้
เย่เหวยรีบตอบรับลงไปทำอาหารที่ห้องครัวชั้นล่าง บุตรหลานตระกูลเย่ไม่มีผู้ใดถูกเลี้ยงโอเอาใจทุกอย่างต้องพึ่งกำลังทำด้วยตัวเองดังนั้นเย่เหวยจึงทำอาหารเป็น ทั่วทั้งร่างของหลินจือเหยียนหมดสิ้นเรี่ยวแรงยากที่จะรวบรวมพลังหยวนที่ล้วนกระจัดกระจายออกไปเพราะการฝึกก่อนหน้านี้นางจึงได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก
พี่จือเหยียนข้าจะพยุงพี่ขึ้นมานะ
เย่เหวยมองหลินจือเหยียนถึงแม้จะรู้สึกประหม่าเล็กน้อยแต่หลินจือเหยียนในตอนนี้ไม่สามารถทานอาหารได้ด้วยตัวเอง
อืม
หลินจือเหยียนพยักหน้าอย่างเขินอาย เย่เหวยค่อยๆพยุงหลินจือเหยียนมือซ้ายโอบตัวหลินจือเหยียนไว้แล้วหยิบโจ๊กที่วางอยู่บนโต๊ะข้างๆแล้วนำมาป้อนหลินจือเหยียนทีละคำเป็นอีกครั้งที่เนื้อแนบเนื้อบรรยากาศชวนเคลิบเคลิ้มนัก รู้สึกถึงฝ่ามืออบอุ่นของเย่เหวยที่แนบหลังของตัวเองในใจของหลินจือเหยียนราวกับถูกจู่โจม ก่อนหน้านี้ที่ถูกเย่เหวยเห็นเรือนร่างจนหมดก็ช่างมันเถอะ เพราะนางไม่ได้สติจึงไม่รู้สึกอะไรมากแต่ตอนนี้ผิวหนังที่แนบเนื้อกันของคนทั้งสองในตอนที่รู้สึกตัวแล้วหลินจือเหยียนรู้สึกได้ถึงแผงอกที่กว้างของเย่เหวย ถึงแม้เย่เหวยจะอายุน้อยกว่าตัวเองการพัฒนาก็ต่ำกว่าตัวเองแต่ในใจของหลินจือเหยียนกลับมีความรู้สึกปลอดภัย ตอนนั้นหลินจือเหยียนยังไม่ทันได้รู้ตัวว่าเรื่องในวันนี้ได้ประทับอยู่บนใจนางอย่างยากที่จะถอดถอน ตอนที่เข้ามาในห้องถึงแม้ว่าเย่เหวยจะเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นแต่สถานการณ์เร่งด่วนเพื่อที่จะช่วยชีวิตคน เขาจึงไม่ทันได้คิดเล็กคิดน้อยแต่ในตอนนี้มือที่แนบติดหลังที่นวลเนียนของหลินจือเหยียนปลายจมูกได้กลิ่นของสตรีแรกแย้มที่โชยมาไม่หยุดก้มหน้าลงไปมองที่คอเสื้อของชุดผ้าไหมสามารถมองเห็นเนินที่ขาวผุดผ่องเป็นยองใหญ่ถึงแม้หลินจือเหยียนจะรู้สึกตัวและรีบเอามือมาปิดแต่เนินนูนที่โป่งอยู่นั้นดูเย้ายวนนัก ตั้งแต่เล็กจนโตเย่เหวยไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนอีกทั้งข้างๆยังเป็นสตรีที่ตัวเองพึงพอใจถึงแม้จะย้ำเตือนกับตัวเองไม่หยุดว่าอย่าคิดเลยเถิดแต่สายตากลับไม่เชื่อฟังจ้องไปที่ตรงนั้นตรงที่ไม่ควรจะมอง เมื่อเห็นสายตาที่ร้อนรุ่มของเย่เหวยหลินจือเหยียนก็ยิ่งเขินอายจนอยากจะมุดหัว
เย่เหวย คนบ้า
หลินจือเหยียนมองเย่เหวยอย่างตำหนิในใจสับสนวุ่นวายถึงแม้นางจะบอกกับตัวเองว่าเรื่องนี้มันจำเป็นแต่ในสถานการณ์นี้ความรู้สึกในใจของนางยากที่จะสงบได้ เย่เหวยประหม่าอย่างมากจริงๆแล้วจะโทษเขามากก็ไม่ได้ไม่ว่าบุรุษใดเมื่อพบเจอสถานการณ์เช่นนี้ นั่งข้างๆสตรีผู้เลอโฉมดั่งเทพธิดาอย่างหลินจือเหยียนเกรงว่าจะไม่อาจควบคุมจิตใจได้ หลินจือเหยียนที่งดงามสะดุดตาเสน่หาเหลือล้นถึงแม้เย่เหวยไม่เคยคิดฉวยโอกาสแต่การที่เขายังระงับตัวเองไม่ให้ทำอะไรหลินจือเหยียนนั้น ก็ยังต้องใช้พลังใจอย่างมาก เมื่อเห็นสีหน้าประหม่าของเย่เหวยทำให้หลินจือเหยียนรู้สึกดีกับเย่เหวยอยู่บ้าง แต่จู่ๆก็ดูเหมือนจะคิดอะไรได้ทำให้หลินจือเหยียนจึงค่อยๆถอนลมหายใจ ไม่ว่าจะอย่างไรนางและเย่เหวยคงเป็นเรื่องที่ไม่อาจเป็นไปได้มีบางครั้งมีหลายเรื่องที่ตัวเองไม่สามารถตัดสินใจได้ ถึงแม้เย่เหวยจะมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมโดดเด่นแต่หากอยากให้ตระกูลของนางยอมรับคงไม่ง่ายดาย ตระกูลที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงที่สะสมภูมิปัญญามากี่ร้อยกี่พันปีอยากจะได้รับการยอมรับจากพวกเขายากราวกับวัดท้องฟ้า หลินจือเหยียนข่มความเจ็บปวดไว้ในใจแล้วถอนหายใจออกมาหากเป็นไปได้ นางขอที่จะไม่เป็นคนในตระกูลนั้นนางอยากเป็นเพียงสตรีธรรมดาธรรมดาอยู่ในตระกูลธรรมดา ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงจนกว่าจะตายแค่นี้ก็เพียงพอแล้วไม่อยากอยู่ในวังวนของชะตากรรมแต่เมื่อคิดถึงความเป็นจริงจะต้องมีสักวันที่นางต้องจากไป ทั้งสองต่างเงียบงันหลังจากที่หลินจือเหยียนทานโจ๊กหมด พลังหยวนจึงฟื้นฟูขึ้นมาบ้างแก้มแดงระเรื่อแล้วพูดว่า
เจ้าช่วยพยุงข้าหน่อย ข้าจะไปเปลี่ยนชุดที่ห้อง
อืม ได้เลย
เย่เหวยพยักหน้าเย่เหวยพยุงหลินจือเหยียนเดินทีละก้าวทีละก้าวไปที่ห้องนอน เมื่อมาส่งหลินจือเหยียนที่ห้องนอนแล้วเย่เหวยออกไปแล้วก็ปิดประตูเขาถอนหายใจยาวอย่างโล่งอก ในหัวปรากฏภาพที่แสนเย้ายวนราวกับเทพธิดาชั้นฟ้าที่ลงมายังโลกมนุษย์ หลินจือเหยียนเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในห้องนอนเย่เหวยอดไม่ได้ที่จะคิดถึงภาพที่ชวนให้เลือดกำเดาไหล เขารีบสะบัดหัวเพื่อขจัดความคิดนี้ออกไปนั่งลงข้างกำแพงทำสมาธิให้ใจสงบ ในตอนนั้นเองเกิดเสียงตึงตังดังขึ้นชัดเจนในห้องนอน
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เย่เหวยในใจตื่นตระหนกรีบยืนขึ้นมา ก๊อกก๊อกก๊อก แล้วเคาะประตูส่งเสียงตะโกนถามคนข้างใน
พี่จือเหยียนเป็นอะไรไป
ข้าไม่เป็นไร
หลินจือเหยียนรีบตอบแต่จากเสียงที่ฟังนางได้ข่มความเจ็บปวดอยู่ ตราผนึกในร่างกายของหลินจือเหยียนร้ายแรงมากเพื่อที่จะต่อต้านตราผนึกหลินจือเหยียนใช้พลังหยวนจนไม่เหลือแม้แต่น้อย จุดชีพจรยังไม่ได้ฟื้นฟูร่างกายภายในของนางคงไม่อาจกักเก็บพลังหยวนได้ไม่แตกต่างอะไรกับคนธรรมดาอีกทั้งนางยังไม่สบายจึงอ่อนแอลงมากเย่เหวยยังอยู่นอกห้องอย่างลังเลในที่สุดก็ไม่กล้าเข้าไป ตึงตังเกิดเสียงดังขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่จะตามมาด้วยเสียงไว้ของหลินจือเหยียน
พี่จือเหยียน
เย่เหวยเรียกอย่างร้อนรนเรียกอีกหลายครั้งก็ไม่มีเสียงตอบกลับจากหลินจือเหยียน เย่เหวยจึงลุกลี้ลุกลน
ไม่สนแล้ว
เย่เหวยกังวลว่าหลินจือเหยียนจะเกิดเรื่องใช้มือผลักประตูเกิดเสียง ปัง ประตูเปิดออก ตอนที่60ยอมรับ หลังจากที่รีบร้อนเข้ามาในห้องเย่เหวยพบว่าหลินจือเหยียนนอนอยู่บนพื้นบนกายที่มีชุดผ้าไหมปกคลุมอยู่นั้น เผยผิวขาวผุดผ่องโผล่ออกมาบนหน้าผากมีรอยฟกช้ำบนแขนมีบาดแผลมีเลือดไหลย้อย
พี่หลินจือเหยียนพี่เป็นอะไรหรือเปล่า
เย่เหวยสีหน้ากังวลรีบเข้าไปแล้วคุกเข่าลงป้อนยาตันฟื้นฟูกำลังภายในให้หลินจือเหยียนก่อนแล้วหยิบยาตันทรงซางยารักษาบาดแผลขึ้นมาบี้จนกลายเป็นผงใสลงไปบนบาดแผลของหลินจือเหยียน
ข้าไม่เป็นไร
หลินจือเหยียนลืมตาอย่างสลึมสลือคิดได้ทันทีว่าตัวเองไม่ทันได้ใส่อะไรเลยจึงตื่นตระหนกและฝืนลุกขึ้นยืนแต่นางยืนไม่มั่นคงเดินโซเซอีกนิดก็จะล้ม ตราผนึกภายในร่างกายยังสร้างปัญหาให้ไม่อย่างนั้นผ่านมานานถึงเพียงนี้ พลังของหลินจือเหยียนคงฟื้นฟูกลับมาแล้ว เมื่อเห็นว่าหลินจือเหยียนร่างกายอ่อนปวกเปียกถึงเพียงนี้แต่กลับจะแสดงว่าเข้มแข็งเย่เหวยจึงขมวดคิ้วพูดอย่างเคร่งขรึม
หยุดนะอย่าขยับ
เห็นอารมณ์ที่แน่วแน่ของเย่เหวยหลินจือเหยียนจึงสงบลง มือขวาของเย่เหวยสอดที่คอของหลินจือเหยียนมือซ้ายสอดที่ขาแล้วอุ้มนางขึ้นมาพาไปวางไว้บนเตียงเบาๆชุดผ้าไหมที่ปกปิดภูเขาไฟทั้งสองลูกของหลินจือเหยียนก็ไหลต่ำลง หลินจือเหยียนอกสั่นขวัญผวานางในตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีทางหลบซ่อนต้องนอนลงอย่างไม่มีสิ่งใดปกปิดต่อหน้าสายตาของเย่เหวย ตั้งแต่เล็กจนโตนางเคยอ่อนแอถึงขนาดนี้เลยหรือไม่เคยคิดมาก่อนว่า ตัวเองจะต้องนอนอย่างนี้ต่อหน้าบุรุษในใจเต็มไปด้วยความอาย หากตอนนี้เย่เหวยคิดจะทำอะไรนาง นางคงไม่มีเรี่ยวแรงที่จะต่อต้าน สัมผัสของความนุ่มนวลที่ผ่านมือมาบอกเย่เหวยว่าเขาไม่ได้กำลังฝันเทพธิดาที่ตนเพื่อหาเช้าค่ำตอนนี้อยู่เบื้องหน้าเขาแล้ว มีแวบหนึ่งที่เขามีความคิดอกุศล แต่เขาก็ทำให้สงบลงได้ทันที มองใบหน้างดงามของหลินจือเหยียนที่ทั้งเหนื่อยทั้งง่วงอย่างจริงจัง ต้องมีสักวันที่เขาชนะใจของหลินจือเหยียน แต่ต้องไม่ใช่อย่างนี้ สตรีผู้เลอโฉมทั้งสง่างามและอ่อนโยน สะกดตาสะกดใจ เกรงว่าไม่มีบุรุษใดไม่ ใจเต้น หลินจือเหยียนหลับตาลงเปลือกตาสั่นไม่หยุด นางเพียงปิดตาเท่านั้น เพื่อที่จะซ่อนความกังวลในใจของนาง เย่เหวยยื่นมือออกมาดึงผ้าห่มแล้ว ค่อยๆห่มลงบนตัวหลินจือเหยียน เมื่อเห็นภูเขาไฟคู่ของหลินจือเหยียนถูกผ้าห่มปิดไว้เรียบร้อยแล้ว เขาจึงถอนหายใจอย่างโล่งอก ใช้สองมือที่อบอุ่นลูบเบาๆที่รอยช้ำบนหน้าผากของหลินจือเหยียน แล้วใช้พลังหยวนนวดแผลที่ฟกช้ำค่อยๆจางลง รู้สึกถึงการนวดที่อบอุ่นของเย่เหวย ทำให้หลินจือเหยียนค่อยๆลืมตาขึ้น ทั้งสองคนต่างเงียบ บรรยากาศชวนเคลิบเคลิ้ม ในใจของทั้งสองคนมีความรู้สึกที่อบอุ่น ดวงตาที่ลึกซึ้งของหลินจือเหยียนน่าดึงดูดนัก ทำให้เย่เหวยใจเต้นแรงเมื่อกำลังสบตาของหลินจือเหยียน เย่เหวยทำตัวไม่ถูกจึงหาเรื่องเริ่มบทสนทนา
พี่จือเหยียนทำไมจึงอยู่ที่เมืองชิงเหยี่ยวนี่คนเดียวล่ะ
เมื่อได้ยินคำถามของเย่เหวย หลินจือเหยียนเงียบไปสักพักแล้วปรับอารมณ์ให้นิ่ง
มีบางเรื่องที่ตอนนี้ข้ายังบอกเจ้าไม่ได้
อ๋อ ข้าเข้าใจ
เย่เหวยรู้สึกเศร้าใจอยู่บ้าง เพราะเหตุใดหลินจือเหยียนจึงไม่ยินยอมบอกเขา เมื่อเห็นอารมณ์ของเย่เหวย หลินจือเหยียนกังวลว่าเย่เหวยจะเข้าใจผิด คิดว่านางไม่เชื่อใจจึงรีบอธิบาย
มีที่ที่ไกลจากที่นี่ เป็นสถานที่ไกลลิบลับ มีเมืองและกำแพงเมืองขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าเมืองชิงเหยี่ยว100 เท่า ตระกูลต่างๆในตระกูลเย่ไม่มีทางเทียบตระกูลเหล่านี้ติด ตระกูลที่ข้าอยู่เป็นหนึ่งในไม่กี่ตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองนั้น เป็นตระกูลที่หากส่งผู้แข็งแกร่งเพียงคนเดียวมา ก็สามารถทำลายเมืองชิงเหยี่ยวได้ทั้งเมือง
เย่เหวยตาโตลุกวาวในใจตื่นตระหนกมาก ตระกูลเหล่านั้นจะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนกัน
ข้าเป็นบุตรหลานในตระกูลหลัก แต่ในตอนที่ข้าเพิ่งจะลืมตาดูโลกร่างกายของข้ามีปัญหา จึงถูกผู้แข็งแกร่งท่านหนึ่งประทับตราผนึกไว้ การพัฒนาของข้าหากจะยกระดับขึ้นอีกขั้น ก็จำเป็นต้องคลายผนึกทีละชั้นอย่างยากลำบาก
หลินจือเหยียนพูดต่อ
แน่นอนว่าหากถึงขั้นวิกฤตข้าสามารถใช้พลังส่วนหนึ่งจากตราผนึกได้ ดังนั้นตั้งแต่เล็กจนโตข้าก็มีความสงสัยอย่างหนึ่งมาโดยตลอด ว่าเพราะเหตุใดจึงประทับตราผนึกนี้ให้ข้าพวกเขามีเหตุผลอะไรกัน
เมื่อได้ยินคำพูดของหลินจือเหยียน เย่เหวยในใจตื่นตระหนก ที่แท้การพัฒนาของหลินจือเหยียนจะยกระดับขึ้นในแต่ละครั้งจะยากลำบากถึงเพียงนี้ แต่ในสภาพการนี้หลินจือเหยียนยังไปถึงขอบเขตจอมยุทธ หากไม่มีตราผนึกการพัฒนาของหลินจือเหยียนจะทำให้ประหลาดใจแค่ไหน
เจ้าในตอนนี้ควรจะจดจ่ออยู่กับการยกระดับ การพัฒนาระดับของผู้แข็งแกร่งท่านนั้น ตอนนี้เจ้าไม่อาจเอื้อมได้หรอก วันนี้ข้าคลายผนึกได้เล็กน้อยถึงข้าจะเกือบไม่รอด แต่ก็ยังรอดมาได้แถมยังได้พลังจากตราผนึกนั้นมาจำนวนหนึ่ง ข้าก็จะฟื้นฟูและหายเร็วขึ้น
หลินจือเหยียนยิ้มหวาน คิดถึงเรื่องใน2 วันนี้ ความรู้สึกในใจซับซ้อนนัก
ได้
เย่เหวยพยักหน้าฟังหลินจือเหยียนพูดอย่างตั้งใจ
พี่จือเหยียน ต่อไปหากท่านจะทำลายผนึก ขอแค่บอกข้ามา ข้าจะเป็นคนปกป้องท่านเอง
เมื่อเห็นอารมณ์ที่จริงจังของเย่เหวย แก้มของหลินจือเหยียนค่อยๆร้อนขึ้นก้มหน้าถามเบาๆ
ทำไม เพราะอะไรอย่างนั้นหรอ
หลินจือเหยียนที่ก้มหน้าด้วยท่าทางเขินอายช่างมีเสน่ห์ เย่เหวยหายใจติดขัดพูดจาอ้ำอึ้ง
ข้าเป็นห่วงว่าท่านจะต้องเจอกับอันตราย
ครั้งหน้าหากให้เย่เหวยมาปกป้องตัวเองถ้าอย่างนั้นก็ต้องเกิดเหตุการณ์ที่น่าอึดอัดเหมือนครั้งนี้อีกแน่เพราะในตอนที่โจมตีตราผนึกอย่างต่อเนื่องเพื่อจะให้พลังหยวนขจัดออกไปให้หมดนางจึงจำเป็นต้องแต่งกายน้อยชิ้นเรื่องใน2 วันนี้ทำให้หลินจือเหยียนรู้สึกประหม่าอย่างมาก
พี่จือเหยียน ข้าจะไปเอาน้ำมาให้ท่านก่อนนะ
เมื่อเห็นจือเหยียนไม่พูดอะไรเย่เหวยจึงยืนขึ้น เมื่อเห็นเย่เหวยกำลังจะออกจากประตูห้องไปหลินจือเหยียนจึงเรียกอย่างกระทันหัน
เย่เหวย
มีอะไรอย่างนั้นหรือ
เย่เหวยหันหน้ามาถามอย่างสงสัยสายตาที่ยากจะอธิบายได้ของหลินจือเหยียนมองไปที่เย่เหวยจากนั้นก็พูดอย่างอ่อนโยน
เย่เหวยเรื่องในวันนี้เจ้าต้องห้ามพูดกับผู้ใดเป็นอันขาดนะเข้าใจไหม เรื่องนี้อาจจะทำให้เจ้าอาจจะทำให้เราทั้งสองคน
หลินจือเหยียนอยากจะพูดแต่เหมือนกับลังเล ได้ยินคำพูดของหลินจือเหยียนเย่เหวยสูดลมหายใจเข้าลึกๆอารมณ์นิ่งสงบแล้วพูดว่า
ข้ารู้ เรื่องนี้ข้าจะไม่มีทางเอ่ยกับผู้ใดเป็นอันขาด
เย่เหวยพูดจบก็เดินไปทางประตู หลังจากที่เย่เหวยเดินไปหลินจือเหยียนเห็นแผ่นหลังของเย่เหวยที่มีความโดดเดี่ยวเดียวดายในใจเหมือนถูกกรีด
หรือข้าพูดอะไรที่ไม่ควรพูดจนทำร้ายเย่เหวยหรือเปล่านะ
เมื่อเดินมาถึงประตูทางออกเย่เหวยจึงหยุดเดินกระทันหันแต่ไม่ได้หันกลับไปเพียงพูดอย่างเด็ดเดี่ยวว่า
ข้ารู้ว่าข้าไม่คู่ควรกับท่าน ไม่ว่าจะฐานะตระกูล หรือการพัฒนายังห่างไกลท่านนัก
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เบ้าตาหลินจือเหยียนเริ่มแดงในใจปวดร้าวจึงรีบพูดขึ้นมา
แต่ว่า
เย่เหวยหายใจเข้าลึกๆพูดอย่างแน่วแน่
หากฐานะทางตระกูลยังไม่ได้ข้าจะฝ่าฟัน หากการพัฒนายังไม่ได้ข้าจะฝึกฝน ต้องมีสักวันที่ข้าตามเจ้าทัน และนำหน้าเจ้าไป จากนั้นจะกลายเป็นคนที่เดินเคียงข้างเจ้า หลินจือเหยียนไม่ว่าเจ้าจะชอบข้าหรือไม่ แต่ข้ารู้ว่ามีสตรีนางหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในห้วงลึกของใจข้า ทั้งชีวิตข้าจะไม่มีวันลืม ต้องมีสักวันข้าจะทำให้เจ้ามาเป็นภรรยาของข้า ตอนนี้ข้ายังเป็นแค่น้องชายกับพี่สาว รอให้ข้ามีพลังเพียงพอและกลายเป็นคนที่เจ้าพึ่งพาได้ ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าต้องรอ
พอพูดจบเย่เหวยก็รีบก้าวเท้าเดินออกไป เมื่อมองหลังของเย่เหวยที่ค่อยๆผ่านประตูเลยลับไป ไม่รู้ว่าทำไมในใจของหลินจือเหยียนจึงมีความรู้สึกอบอุ่นไหลผ่านเข้าพร้อมกับความสุข คำพูดของบุรุษน้อยฝังลึกในใจนาง ผ่านไปสักพักหยดน้ำตาไหลลงมาบนแก้มที่งดงามนั้น หลินจือเหยียนจึงถอนหายใจยาวๆ
เย่เหวย พรสวรรค์ของเจ้าช่างยอดเยี่ยมนัก แถมเจ้ายังเป็นคนขยัน แต่เจ้าไม่มีวันที่จะเข้าใจว่าการคงอยู่ของตระกูลนั้นเป็นอย่างไร เจ้าไม่มีทางต่อต้านพวกเขาได้ ข้าไม่ต้องการให้เจ้าต้องไปเจออันตรายเพราะข้า ข้าขอโทษ
หลินจือเหยียนปาดน้ำตา ในสายตามีแสงแห่งความมุ่งมั่น จบตอนที่ 60 โปรดติดตามตอนต่อไป